เปิดฉากเทศกาลคาร์นิวัลฤดูร้อนสุดคึกคักที่ซานตง พร้อมกิจกรรมหลากหลายกระตุ้นเศรษฐกิจยามค่ำคืน ในช่วงเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมา ที่เขตจูเย่มณฑลซานตง ได้เปิดฉากเทศกาลคาร์นิวัลฤดูร้อนสุดคึกคัก โดยผสมผสานเบียร์ อาหาร ฟุตบอล และการแสดงดนตรี เพื่อสัมผัสกับประสบการณ์ชีวิตยามค่ำคืนได้อย่างเต็มที่ รวมถึงการผสานวัฒนธรรมท้องถิ่น ความบันเทิงสมัยใหม่ และอาหารเลิศรสเข้าไว้ด้วยกัน พิธีเปิดจัดขึ้นที่สนามฟุตบอลเมืองหลงกู่ ท่ามกลางบรรยากาศคึกคัก และดนตรีสด ผู้เข้าร่วมยังได้เพลิดเพลินกับบาร์บีคิว กุ้งเครฟิช และอาหารท้องถิ่นอื่นๆ ภายในโซนอาหารและเบียร์ขนาด 4,500 ตารางเมตร ตลอด 9 วันของเทศกาล จะมีกิจกรรมการแข่งขันฟุตบอล 2 รายการได้แก่ ฟุตบอลหญิงรุ่นอายุต่ำกว่า 12 ปี และฟุตบอลชายแบบ 8 คน เพื่อมอบประสบการณ์ที่หลากหลายให้กับผู้บริโภค ครอบคลุมทั้งการรับประทานอาหาร ความบันเทิง และการกีฬา